ซาก้าเต็งคว้าแข้งยอดเยี่ยม PFA ซีซั่นใหม่ เวียร์ตซ์ พาลเมอร์ ฮาแลนด์ตามติด แหล่งข่าวเปิดเผยครับ อัตราต่อรองที่จะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก บูกาโย ซาก้าครับ แนวรุกตัวเก่งของอาร์เซนอลถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งเหนือกว่าสตาร์ดังอย่างฟลอเรียน เวียร์ตซ์ โคล พาลเมอร์ ซาร่าและเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ แม้ฤดูกาลใหม่จะยังไม่เริ่มต้นครับ แต่กระแสความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะ รวมถึงผลงานในฤดูกาลก่อนส่งผลให้นักเตะหลายรายถูกพูดถึงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะซาก้า ที่พาอาร์เซนอลเข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในพรีเมียร์ลีกตลอดซีซั่นที่ผ่านมา ที่ตามมาติดๆก็คือฟลอเรียน เวียร์ตซ์ครับแข้งใหม่ของลิเวอร์พูลที่เพิ่งย้ายมาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์หรือราวๆ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท หลังจากทำผลงานสุดยอดกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับและคาดว่าจะเป็นกำลังหลักของหงแดงในฤดูกาลนี้ อันดับถัดมาคือโคล พาลเมอร์จากเชลซีครับที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพพร้อมตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์เท่ากับฟิลโฟเดนดาวเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นกำลังหลักในเกมรุกของเป๊ป กัวร์ดิโอลา ส่วนฮาแลนด์ที่เป็นหัวหอกคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลครับก็ยังติดโผมีลุ้นรางวัลเช่นกัน แม้อัตราต่อรองจะลดลงจากซีซั่นก่อน ในขณะที่นักเตะหน้าใหม่อย่างมาเตอุส คุนย่าจากแมนยูและโนนี่มาดูเอเก้จากอาร์เซนอลก็ติดโผเช่นกันครับ โดยแซมร็อบบอททอมครับให้ความเห็นว่าซาก้านั้นมีบทบาทสำคัญต่อฟอร์มโดยรวมของอาร์เซนอลและหากรักษาระดับผลงานไว้ได้อย่างต่อเนื่องก็มีโอกาสสูงที่จะคว้ารางวัลใหญ่ปลายซีซั่นนี้